สวัสดีครับผมท็อปคนผจญภัยนะครับนี่ครับ ผมจะได้เปิดคลิปครับพอดีได้ยินเสียงปืนได้พากันย่าง
ขึ้นมาดูหน่อยไหม
ย่างแบบดัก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 เบิ้งครับ
เอามาบูมา
เดี๋ยวจังไหนไปเบิ้งนำกันนะครับอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ้งครับ วันนี้ก็เป็น
ว่ามันจะลงช่องไหนวะเดี๋ยวมันลง
เดี๋ยวค่อยติดตามนำกันไปเรื่อยๆได้ครับ อี พี นี้ แต่ตื่นเต้นแน่ครับเพราะว่าลงรถมาได้ยินเสียงปืนเลยอยู่ซ้ายป่าแนวแนวเขตแบบนี้ครับ เขาก็เลยอยากดักอยากดักทุกทางเขาออกเลยให้เที่ยเห็นคน ครับไปนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องผมหลังจากที่เราซุ่มเบิ่งจากที่ต้นกำเนิดเสียงนะครับเราก็บ่รู้ว่ามันอยู่จุดใดโดยแน่ชัดนะครับ เราก็ไปนั่งซุ่มอยู่ประมาณสามสิบนาทีได้บ่มีการเคลื่อนไหวหยังครับแล้วฝนก็ลงเม็ดมันเลยเป็นอุปสรรค บ่ให้ได้ยินเสียงหยังครับนี่ครับฝนกำลังตก แต่เป็นเสียงคนเว้ากันชัดมากครับ <laughs> แม่นบ่
นะครับผม ใช่ชัดมากมาจากทางด้านบน เราเลยหยุดสองครั้ง ฮอนอีหลี
มาครับ ครับเดี๋ยวถ้าฟังอีกจักหน่อยฮะที่อาจสิเป็น อันนี้ผมสันนิษฐานเนาะครับน่าจะเป็นฮะที่พานเขา นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แบบมีหมากไม้สุกแบบนี้ครับ นั่งแบบถ่ายิงสัตว์เดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงปืนอีกน่าจะได้เข้าชาร์จนะครับ หวังว่านะครับ เอาเดี๋ยวไปนำกันเรื่อยๆครับคลิปนี้ครับ ยาวๆเลยครับ วันนี้บรรยากาศที่ตึงเครียดแน่ครับ
ขอพรเนี่ยพี่กอง
เดี๋ยวนำกันยาวๆครับ
ขอพรให้ด้วย
ไปครับพี่น้องผมออกเดินทางกันต่อครับไป ครับพี่น้องผมอาจจะผมบรรยายอาจจะเสียงเบาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยว นั่งเขามีแห้งกันอยู่ เพราะว่าเขาก็นั่งสังเกตการณ์กันครับ เพราะว่ามันเว้าความเดิมความเก่าครับมันเป็น มีเสียงปืนแล้วนะนี่หมากไม้ก็สุกหลายครับหมากไส้ต้นไส้ต้นหยังเนาะ ไม่รู้ว่าเขานั่งหรือว่าเขาย่างผ่านนะครับเนาะแต่ว่าได้ยินเสียงคนเว้ากัน นำบ่ทันครับ เมื่อนำบ่ทันดอกบ่รู้การเคลื่อนไหวของเขา ครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้องผมฝนลงเม็ดแล้วครับได้ยินเสียงฝนมาพี่น้อง นั่งพักนั่งซุ่มนั่งพักนั่งซุ่มไปเนาะฝน ลงเม็ดอยู่ เอาครับเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งเบื่อเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นำนะครับนะครับการปฏิบัติงานของเราสายตรวจนะครับผู้พิทักษ์ป่าครับ ครับพี่น้อง ออกเดินทางต่อนำกันครับ อากาศเอาครับฝนตกวันหนึ่งแล้วแดดออกวันนี้ บ่ต้องเว้าถึงเลยฮ้อนแต่ไหน ไป พี่น้องผมฮ้อนครับคลิปนี้ครับ อยากไว้แล้วครับ ไปทำกันเรื่อยๆ ทั้งดันทั้งฮ้อนครับทั้งยุง ทำกันเรื่อยๆครับ เป็นไงบ้างวันนี้ ดีไหมดูเหงื่อ
ร้อนมากๆครับผม
มันเหงื่อหนองท้ายนะ
แล้วยุงแล้วยุงก็เยอะด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งเบื่อเด้อพาชม การทำงานของเขาเนาะครับเนาะ ครับ
ทิศสามอ่ะ
เนาะ พักกันเข้ากันครับเขายางมาตอนนี้มันขอนมาสิบบ่ายโมงแล้วนะครับเขาอดข้าวเที่ยงมา
ท่อมันมันมันตรงไปทางไหนวะ
เขาสุ่ม
เดินไปตามท่อหน่อยน่าจะเจอวาล์วเปิดไง
มา ครับ
มันลงเนี่ยท่อยัง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับฮ้อนครับอากาศพี่น้อง ครับพี่น้องผม เขาก็จะซุ่มหมองนี้แหละครับเพราะว่าเขายางเลาะลงมาจังน้อยเนาะพี่น้อง นี่หมองซื้อนี่นะครับ ซื้อนี่มันสิเป็น มันสิเป็นพื้นที่ราบๆนี่ครับซื้อนี่แล้วไปนี่มีห่าง ห่างดักยิงสัตว์นะครับห่างเก่าอยู่แถวนั้นนะครับแต่ว่าเก่าคักแล้วครับ ถ้าเทียบเป็นพื้นที่ทางผ่านพื้นเที่ยวครับก็เลยพากันสิซุ่มอยู่หมองนี้ครับเงียบๆอดข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ เนาะกางสถานที่เรียบร้อยค่อย หากินข้าวกินหยังครับ อดซะก่อนมื้อนี้โอ้ยซุ่มเป็นเวลานานครับมื้อนี้ไปเบิ่งวิธีการสร้างนำกันครับโอ้ยบ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกครับฝนก็มาเพราะฝนเดี๋ยวผมก็สิได้กางเดี๋ยวกางแล้วค่อยเบิ่งนำกันครับมื้อนี้อาจสิบ่มีหยังหลายนะครับ ครับพี่น้องผมฝนค่อนข้างน่า จะแห้งจะหนักเลยเนาะครับพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยว เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละความอยู่ป่าของเขาครับการ ดำรงชีวิตอยู่ป่าของเขาพี่น้องเปียกงอดงอดเบิดทุกคนกลางอันนี้แล้วพอดีฝนมาครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวซุ่มอยู่นี่นะครับกบดานอยู่นี่ซะก่อน เบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับ ครับพี่น้องเงินที่อาบน้ำอาบน้ำเนาะเฝ้าครับ เห็นน้ำกินแบบเฝ้าๆครับแข่งกับฝนเพราะถ้าฝนเอียนเราแบบนี้ เฝ้าเห็นน้ำกินปั๊บๆๆเลยครับมาสิมาอีกแล้วครับนี่ แหล่มาอีกแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับน้ำกินเขามานี่โอ้ยเบิ่งปลาแป้งโทษปลาไผ่นะครับเฝ้า นะครับ ครับเมนูแรกเขานี่ครับออมเครื่องในไก่ครับผู้ตาย <laughs> หมอก็จะแม่นดำให้ ธรรมดาละหมออยู่ป่านี่ครับออมเครื่องในไก่เขา เสียยังอยู่บุญนะต้ม
ต้ม
ต้มปลาสวายอีก นะครับ แข่งกับฝนครับมื้อนี้เอาติดตามน้ำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้คลิปใส่ชีวิตอยู่ป่าช่วงฝนตกครับพี่น้องไปแล้วเบิ่งมันเฝ้า <laughs> ฝนก็มาเพราะฝน
เออ
ครับพี่น้องก่อนฝนนี่ตกกะเนี่ยครับ เอาเฝ้ากินข้าวกันก่อน นี่ครับ บรรยากาศก็ ต้มยำท่านให้แล้วครับแล้วแต่เมนูเดี๋ยว
มาครับผม ออมเครื่องในไก่
อืม
บ่ต้องว่าวหลายเงียด
เงียบ <laughs> มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องผมนี่ครับบรรยากาศก่อนฝนนี่ตก
ข่าวครับเจอฝนหน่อยครับ ฝนตกเอาเนอะเปียกไปหมด
เอามากินข้าวน้ำกันครับ
นี่ก็ลูกมากินข้าวเขาก็หลับกันเจ็ด ไม่มีเลย
ยังไม่หลับเยอะ
กี่โมง
สี่ทุ่ม
ทำไมเงียบกิ๊บอะกะ ผมปิดไฟแสบ
ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องผม เดี๋ยว เก็บสิ่งเก็บของเรียบร้อยนะครับออกเดินทางต่อครับมื้อนี้ อุ้ย ฮ้อนฮ้อนคักเด้อครับอากาศเมื่อคืนนี่ฝนก็บ่ตกบัดนี้ฮ้อนคักเดี๋ยวเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวปิดคลิปนำกันครับย่างลงลาดตระเวนนำกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ไป ครับพี่น้องเขาก็ยางทะลุแล้วนะครับบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องแบตโทรศัพท์ผมสิเบิดแล้วก็อากาศก็บ่เป็นใจครับร้อนครับสิเป็นลมให้ได้ สิร่วงให้ได้แต่ละคนเบิ่งสภาพแล้ว เดี๋ยวจังได๋เขาก็ ทะลุสวนชาวบ้านแล้วเนาะครับอันนี้ <laughs> ต้นหมากไฟพี่น้องต้นหมากไฟของชาวบ้านเนี่ยครับต้นหมากไฟเป็นลักษณะจังซี่ นะครับพาเบิ่งหน่วยจะเข้ากันก่อนปิดคลิปก็ได้ นะครับ อันนี้ต้นทุเรียนเพิ่นครับ นี่ครับผู้ใดบ่เคยเห็นต้นทุเรียนนี่ <laughs> ผู้เคยเห็นแล้วก็แล้วไปครับ ครับหน่วยทุเรียนเพิ่น สวนชาวบ้านครับเดินยางมาทะลุลง พอดีจังไดก็ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อครับถ้ามาก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์นำแน่เด้อครับส่องผมผจญไพรส่องน้อยๆครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อติดตาม อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องผม จังไดขอบคุณหลายๆติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
จะแบกเป ข้ามภูผาพงพนา อย่าไม้ขวางกันจะไปให้ถึงฝั่งแสงตะวันนาที่แห่งนั้น ที่มีผองเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ